โครงการและกิจกรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครเชียงใหม่ กิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รู้จักการทำความเคารพต่อครูบาอาจารย์ และแสดงความกตัญญูรู้คุณ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออกอย่างเหมาะสม ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ และคุณครู การประชุมผู้ปกครอง เพื่อมอบนโยบายในการจัดการศึกษา และแผนที่ดำเนินการพัฒนาการเรียนการสอนในอนาคต เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย อีกทั้งเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน และให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ของเด็กปฐมวัย โครงการนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อเข้าร่วมรับฟังและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงใหม่ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น กิจกรรมถวายเทียนพรรษา เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ตลอดถึงสร้างความตระหนักให้เด็กๆ ได้เห็นถึงความสำคัญของการถวายเทียนเข้าพรรษา และการปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง ผ่านประสบการณ์ตรงจากนอกห้องเรียน ผ่านผู้รู้และสถานที่จริง โดยผู้เรียนจะได้รับความรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งช่วยให้เกิดความเข้าใจและจดจำสิ่งที่ได้พบเห็นในระยะเวลาอันรวดเร็วและเป็นเวลานาน กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ตลอดถึงสร้างความตระหนักให้เด็กได้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และความสำคัญของวันแม่ การเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขัน ส่งเสริมทักษะตามโครงการสานสัมพันธ์วันปฐมวัย เพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านร่างกายและกีฬา เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ จิตใจ มีความอดกลั้น มีความเมตตากรุณา ควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งเป็นการเปิดโลกทัศน์ของผู้เรียน สร้างประสบการณ์นอกห้องเรียน สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนต่างโรงเรียน การจัดอบรม การให้ความรู้แก่ผู้ปกครองในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตในเด็กปฐมวัย เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ปกครองในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเด็กปฐมวัยจากผู้เชี่ยวชาญ ให้ผู้ปกครองได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้แก่เด็กปฐมวัย กิจกรรมรู้รอบปลอดภัย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของบุคลากรและเด็กในการป้องกันและควบคุมภาวะฉุกเฉิน เหตุจากไฟไหม้และแผ่นดินไหว เพื่อให้บุคลากรและเด็กมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกันภัยต่างๆ และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้บุคลากรและเด็กมีความรู้ วิธีการเอาตัวรอดจากการจมน้ำและสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง กิจกรรมหนูน้อยมีวินัยใส่ใจจราจร เพื่อปลูกจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนน และเสริมสร้างวินัยทางจราจรให้กับเด็ก เพื่อให้บุคลากรและเด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และฝึกวิธีการเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถยนต์ และสามารถปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง
ลองเอามือแตะไปที่เอาส่วนที่คุณแบงค์บอกแตะไปที่โลโก้ของรถตรงนี้นะครับกดลงไปเลยใช้สองมือใช้สองมือเอากดค้างไว้สัก4 วิให้ครูแบงค์นับถอยหลังเอากดค้างไว้ 2 1โอเค เอาแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นไฟก็กระพริบรถก็มีเสียงเอาแล้วตอนนี้ตำรวจจราจรมาดูแล้วทำยังไงครับถ้ารถไม่ปลดล็อกตำรวจจราจรทำไง ทุบทำไมเปิดก็ได้ โอเค
กิจกรรมนิทานในดวงใจ เพื่อปลูกฝังให้เด็กมีนิสัยรักการอ่าน เพื่อเสริมสร้างสมาธิ อีกทั้งนิทานยังช่วยเสริมพัฒนาการตามวัย และยังช่วยสร้างจินตนาการให้แก่เด็ก
แมวสี่ตัวซ่อนอยู่ในกล่อง มาไล่จับลูกแมวกันเถอะ เย่ เจ้าแมวตัวที่หกหลับ
กิจกรรมหนูน้อยรู้พอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และลงมือกระทำด้วยตนเอง ก่อให้เกิดทักษะและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมสืบสานประเพณียี่เป็ง เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้และเห็นความสำคัญของประเพณียี่เป็งในท้องถิ่นของตนเอง ส่งเสริมให้เด็กเกิดคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามในการเรียนรู้วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง มีจิตสำนึกร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณียี่เป็ง ให้เด็กได้เรียนรู้ลงมือกระทำจากผู้รู้หรือปราชญ์ชาวบ้าน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ การจัดการเรียนรู้ 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน เพื่อให้ผู้เรียนใช้ความรู้และประสบการณ์ในการเลือกทำโครงงานตามความสนใจ ผู้เรียนจะได้แสดงออกทางความคิด มีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ ได้ศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆด้วยตนเอง โดยครูจะเป็นเพียงผู้ช่วยเหลือและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนได้เต็มตามศักยภาพ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่น รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความรับผิดชอบ มีความกล้าแสดงออก มีเจตคติที่ดี และเห็นคุณค่าในการเรียนรู้ ภูมิใจในผลงานของตนเอง เป็นต้น โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน อันจะส่งผลให้เกิดความร่วมมือที่ดีในการช่วยแก้ปัญหาหรือพัฒนานักเรียน เพื่อให้ครูได้ทราบข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเด็ก เพื่อนำมาใช้ในการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาในด้านต่างๆ ครูจะได้รู้ถึงเจตคติของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียนและมีต่อครู